ไปมองไปที่กล้องนะครับทุกคนนะครับ
สภาที่เคารพนะคะ ดิฉันนางสาวบุญญาภาผูกธรรมค่ะ ประธานกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบจากการปราบปรามของภาครัฐและผรทนะคะ ณ วันนี้ดิฉันก็มายื่นหนังสือเพื่อขอแต่งตั้งกรรมาธิการค่ะ ให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ ให้จบลงโดยสิ้นเชิงนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
กระทบ
ปัญหาผู้แบบว่าผู้ได้รับผลกระทบนะคะ
จากการปราบปรามของรัฐ
คือ กับจากการปราบปรามของภาครัฐนะคะ ซึ่งบางคนก็โดนขับไล่ที่ ทำกินนะคะ บางคนก็โดนคือตัดหัว จากอันนี้คือปราบปรามคือ แนวชายแดนที่ว่าอยู่ฝั่งใกล้ๆกันนะคะ คือเราได้รับผลกระทบมากค่ะ ปัญหานี้ซึ่งพี่น้องได้รับผลกระทบอย่างจริงจังค่ะ พวกเราเดือดร้อนมากค่ะ ขอให้ คือขอให้ท่านแต่งตั้งกรรมาธิการเพื่อพิจารณาเรื่องนี้
เพื่อศึกษา
เพื่อศึกษาค่ะ ให้จบค่ะ ประชาชนจะได้ คือมีความสุขแล้วก็อยู่สุข สบายในไปโอกาสข้างหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ละเอียด
ค่ะกราบเรียนพี่น้องทุกท่านนะคะดิฉันละเอียดปุหลุนซึ่งเป็นรองประธาน ผู้ ร่วมพัฒนาชาติไทยและก็ผู้ได้รับผลกระทบจากการปราบปรามของรัฐ ผลกระทบมีหลายเรื่องนะคะโดยเฉพาะเรื่องจิตใจซึ่งเป็นปัญหาในการพัฒนา ฐานรากของพวกเราจริงๆจริงแล้วเนี่ยถ้า ภาครัฐมีความจริงใจที่จะต้องพัฒนาก็คือพัฒนาคน แล้วก็ชาวบ้านพวกเรากลุ่มพวกเราเนี่ยเรียกร้องก็ควรที่จะเห็นความสำคัญมาวันนี้ เรา
เดี๋ยวผมจะ
มาเพื่อจะให้ทางภาครัฐเห็นความสำคัญแล้วก็สามารถตั้งกรรมาธิการแล้วก็ศึกษา
พูดก่อนจะได้รู้
ใน กรณีที่ได้รับผลกระทบจากการปราบปรามของรัฐ โดยเฉพาะกลุ่มผู้ คอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะคะ ขอ นำเรียน ทางรัฐบาลเห็นความสำคัญในกลุ่มของพวกเราด้วยมาแต่ละครั้งเนี่ยก็ลำบาก มาแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องหนีจาก วิถีชีวิตของพวกเราอาหารการกินเราต้องลำบากมากมาครั้งนี้อยากจะให้จบนะคะอยากให้จบวันนี้ พวกเราจะได้ตั้งหน้าตั้งตาเพื่อดูแลครอบครัวดูแลท้องถิ่นของพวกเราต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านคัมภีร์ท่านตัวแทนประธาน สภาผู้แทนราษฎร ท่านผู้นำ มวลชน ท่านบุญญาภาท่านละเอียด ผมสส.สุรทิน พิจารณ์หัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ ก็ได้รับหนังสือ ในการเข้าไปเยียวยาพี่น้องเที่ยวนี้นะครับพี่น้องมาเที่ยวนี้จะเยอะที่สุดนะครับแล้วก็จะมาเพิ่มเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าจะประมาณสัก 50,000 นะครับซึ่งจะไปอยู่ที่ข้างของเทเวศ ท่านพี่น้องประชาชนคนไทยครับ พี่น้องผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยและผู้ได้รับผลกระทบ หมายถึงผู้รับทุกกลุ่มนะครับไม่ใช่เฉพาะคอมมิวนิสต์ คือคอมมิวนิสต์มันรุนแรง นะครับอย่างเช่นกรณีที่ มุกดาหารนะครับเอาเชือกผูกคอยิงแล้วเอาเชือกผูกคอลากมาถามว่าเป็นญาติของใคร แล้วก็ช่วงนั้นก็มีอสอะไรไปเผา ยุ่งข้าวนะ อีสานว่าเล่าเขาเนี่ยนะ ไล่พี่น้องเข้าไปอยู่ในอำเภอนิคมหมดนะครับเผาบ้านเผาเรือนนะครับเดือดร้อน อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่นักศึกษาที่ถูกผูกคอปี 16เราก็ลาก อ้อมสนามหลวง อยู่ดีญาติพี่น้องเขาก็มาร้องว่าเขายังไม่ได้รับเงิน เพื่อไปทำบุญหา คนที่เสียชีวิตไปเลยอันนี้น่าเห็นใจอีกพวกหนึ่งก็พวกเสื้อแดง ที่มาแล้วก็ตายหลายๆศพ พี่น้องก็ไม่พอใจที่ ได้รับเงินไปส่วนหนึ่งแล้วอีกพวกหนึ่งก็พวกเสื้อแดงพวกเสื้อขาวอีกพวกหนึ่งก็คือพวกที่รับผลกระทบจากการสงคราม ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยกับ กองทัพของประชาชนคนไทยกองทัพของรัฐบาลไทยนะครับ เพราะฉะนั้น มาเที่ยวนี้พี่น้องก็เลยเอามายื่นเพื่อตั้งกรรมาธิการ ศึกษานะครับ ศึกษาว่ามันเหลือกี่คน แล้วก็ให้จบไปเลยในรัฐบาลนี้ ต่อไปไม่ต้องมาเดินขบวนอีกนะ ผมสัญญากับ พี่น้องประชาชนคนไทยต่อไปนี้ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยและผู้รับผลกระทบจากการปราบปรามของรัฐจะไม่มาเดินขบวนอีกถ้าหากรัฐบาลแก้ปัญหาให้ เราไม่รู้เรื่องอื่นเรารู้อย่างเดียวว่า ผู้ที่มีอำนาจต้องแก้ปัญหาให้เขาเพราะว่ามันเกิดจากผู้มีอำนาจเท่านั้น นี่คือสิ่งที่พี่น้องมานะครับ ไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนมาสภาของท่าน <laughs> ตัวแทนของท่านประธานวันนอร์นะครับท่านคัมภีร์มาก็มาแบบเรียบร้อย ไม่ได้มาอย่างอื่นนะครับมาเรียบร้อยให้กำลังใจดีใจที่ทาง สภาขอบคุณที่ท่านประธานวันนอร์ได้บรรจุ บรรจุยติไปเรียบร้อยแล้วรอแต่แต่งตั้งบุคลากรใส่ขนั้นนะครับบรรจุที่ 5.55 นะครับคาดว่า น่าจะบรรจุคนไม่เกินน่าจะเกินสัก2 สัปดาห์นะครับ พี่น้องก็จะทยอยกลับแล้วล่ะครับต่อไปเป็นการศึกษาของกรรมาธิการแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่พี่น้องมีวัตถุประสงค์มาเพราะมันต่อเนื่องกันไปเรื่อยมาเรื่อยๆจนกระถึงสภา การประชุมสภาครั้งที่2แล้วนะครั้งที่2เราเปิดวันแรกพี่น้องมาทันทีนะครับขอบคุณครับพี่น้องสื่อมวลชนครับขอบคุณครับเชิญท่านคัมภีร์ครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับโดยเฉพาะท่านสุรทินพิจารณ์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปไตยใหม่
ในเล่มนั้นเลย
ได้นำมาพี่น้อง นะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากการที่มีการตั้งกลุ่มนะครับในเรื่องของ
เล่มที่เอาให้
ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับและกลุ่มผู้ได้รับความผลกระทบจากคำสั่งของรัฐก็ดีนะครับจากตั้งแต่ปี 2507 เป็นต้นมานั้นนะครับก็อยากจะให้ทางภาครัฐนะครับได้มีการเยียวยาแล้วก็ศึกษาความยุติธรรมเพื่อกลับคืนให้กับพี่น้องทุกท่านที่มาวันนี้พี่น้องที่มาวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของผู้ได้รับความเดือดร้อนทั้งหมดนะครับก็ผมจะได้นำกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านวันมูฮัมหมัดนอมทาเพื่อที่จะส่งนะครับให้กับสภาเพื่อจะดำเนินการต่อเนื่องจากที่ท่านได้ยื่นญัตติเอาไว้แล้วนะครับเพื่อให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้แล้วก็ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาในเรื่องของการเยียวยาให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยนะครับก็คง มีเท่านี้ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ให้ความสนใจในการมาบันทึกข่าวในวันนี้ไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามใดไหมครับ จะได้ให้ทั้งท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็พี่น้องผู้ประสบภัยได้พูดคุยให้รับทราบ มีไหมครับ ถ้ายังไม่มีก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่ให้ความใส่ใจนะครับในเรื่องของการทำข่าวเพราะสภาผู้แทนราษฎรเป็นสภาที่เกิดมาจากพี่น้องประชาชนในการเลือกนะครับบุคคลเข้ามาทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็จะได้นำเอาปัญหาต่างๆนะครับไปสู่การแก้ไขต่อไปขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ท่านเมตตา